โอเคพี่น้องขอ เริ่มต้นศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในช่วงแรกด้วยกันนะครับ พี่น้องเราศึกษาในช่วงรวีศึกษาอยู่ในเรื่องความท้อใจนะครับ เราได้เห็นเกี่ยวกับสาเหตุของความท้อใจมาแล้วในสองตอนแรก ในตอนที่หนึ่งเราเห็นว่าสาเหตุที่ทำให้เราท้อใจก็คือ ความวิตกกังวลถึงอนาคต หรือกังวลในเรื่องที่ยังมาไม่ถึงดังนั้นจึงทำให้เราเกิดความท้อแท้ใจ เพราะเราชอบคิดเกินกว่าที่พระเจ้าทรงนำ เพราะเราไม่ไว้ใจสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าเราจะเจออะไรข้างหน้าจึงทำให้เราวิตกกังวลและทำให้เราท้อใจได้ ส่วนสาเหตุที่สอง ก็คือเมื่อเราฟังคำพูดจากคนรอบข้าง คำพูดจากคนรอบข้างสามารถนำเราท้อใจได้ ไม่ว่าจะเป็นเสียงบ่นเสียงด่าเสียงนินทาหรือคำพูดต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับเราในด้านดีหรือไม่ดีก็ตาม เป็นคำพูดที่เรารับฟังและเราเก็บมาใส่ในใจ สิ่งเหล่านั้นนำเราท้อใจหรือนำเราเครียดนี่แหละ เราฟังเสียงคนอื่นมากกว่าพระเจ้า เพราะเราไม่ฟังเสียงพระเจ้าบอกในพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องเนื่องจากพระคำของพระเจ้าที่เป็นเสียงของพระองค์นั้นเป็นสิ่งหนุนใจนำเราไปข้างหน้าแต่เสียงของโลกจะนำเราแค่ท้อแท้ตลอด ฉะนั้นเราสมควรฟังพระเจ้าไม่ใช่คนรอบข้าง วันนี้เราจะมาดูสาเหตุต่อไปที่นำเราท้อใจนะครับเป็นสาเหตุที่สาม เหมือนเดิมนะครับเราศึกษาในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์ บทที่สิบเก้า ผมจะขอพี่ต้อมเริ่มต้นอ่านให้เราฟังหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเก้าและอ่านห้าถึงแปด พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเก้าอ่านข้อที่ห้าถึงข้อที่แปดนะครับ
และท่านก็เอนกายลงหลับใต้ต้นซากต้นเดียวนั้น นี่แน่ะ มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาแตะต้องท่าน และพูดกับท่านว่า ลุกขึ้นรับประทานสิ และท่านมองดูนี่แน่ตรงศีรษะของท่านมีขนมปังที่ปิ้งบนก้อนหินร้อน และมีไหน้ำลูกหนึ่ง ท่านก็รับประทานและดื่มแล้วนอนลงอีก และทูตของพระยาเวห์ก็มาอีกเป็นครั้งที่สอง ถูกต้องท่านแล้วว่า ลุกขึ้นรับประทานสิ มิฉะนั้นการเดินทางจะเกินกำลังของท่าน และท่านก็ลุกขึ้นรับประทานและดื่ม และเดินไปด้วยกำลังของอาหารนั้น สี่สิบวันสี่สิบคืน ถึงโฮเรบภูเขาของพระเจ้า
ขอบคุณครับพี่น้องเรามาเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ครับเช้าวันนี้ขอนำจิตใจของเราที่จะเข้าสู่พระวจนะคำของพระองค์ ขอส่งพระสติปัญญาของพระองค์ให้เราเพื่อที่จะเข้าใจจุดประสงค์หรือน้ำพระทัยของพระองค์ที่อยู่ในพระวจนะคำของพระองค์ เช้าวันนี้ฝากพระองค์นำเราสนิทขึ้นกับพระองค์ด้วย เราอธิษฐานทูลขอในนามของพระเยซูคริสต์อาเมน พี่น้องสาเหตุที่สามแห่งความท้อใจก็คือ เมื่อสภาพร่างกายเหน็ดเหนื่อย หมายถึงร่างกายภายนอกของเรานี่แหละ เหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าแม้กระทั่งปวดเมื่อย เมื่อยล้ารวมถึงสุขภาพฝ่ายร่างกายด้วย หลายคนอาจจะสงสัยว่าสภาพร่างกายเหนื่อยมันเกี่ยวอะไรกับความท้อใจเนาะพี่น้องแต่การที่เราเหนื่อยกายพี่น้องมันจะนำเราเหนื่อยล้า ฝ่ายวิญญาณด้วย การเจ็บป่วยฝ่ายร่างกายจะนำเราเหน็ดเหนื่อยฝ่ายจิตใจด้วย และมันคือความท้อใจนี่แหละ พี่น้องเราดูใน พงศ์กษัตริย์บทที่หนึ่ง พงศ์กษัตริย์บทที่หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเก้า ข้อห้าถึงข้อที่แปดที่เราเพิ่งอ่านไปนะครับเราเห็นว่าเมื่อสภาพร่างกายของเอลียาเหนื่อย เหนื่อยจากอะไรครับจากการหนี นางเยเซเบล ที่จะตามฆ่าเอลียาหนีเข้าไปอยู่ในถิ่นทุรกันดาร พี่น้องความเหน็ดเหนื่อยนั้นจึงทำให้เอลียาท้อใจ เอลียาจึงไม่ได้ทำอะไรนอกจากนอนหลับไปเลยเพราะความเหนื่อยกายท้อใจ พี่น้องแรกเขานอนที่ไหน นอนใต้ต้นซาก พี่น้องนี่เป็นสิ่งที่เข้ากันดีเหลือเกิน ต้นซากคือต้นไม้ที่ตายซากที่งอกมาโดยไม่มีร่มเงาอะไรในถิ่นทุรกันดาร เป็นซากๆอย่างนั้นและเราเห็นว่ามีกี่ต้นต้นเดียว ไม่สูงนิดต่ำๆเลย เป็นซากแล้วถ้าดูสารคดีในทะเลทรายเราจะเห็นบ้าง พี่น้องเห็นไหมคนที่ท้อใจ เหมือนคนตายซากนอนใต้ต้นซาก แต่ มีทูตสวรรค์มาให้เอลียาตื่นเพื่อกินอาหารให้เรียบร้อย เอลียาไม่ต้องออกไปหาแต่ทูตสวรรค์เตรียมให้ พี่น้องแล้วเอลียาทำอะไรต่อ รับประทาน ไปเลยไหมไม่ นอนอีก ยังนอนต่ออยู่เอลียายังนอนอยู่เพราะสภาพร่างกายและจิตใจของเขามันเหนื่อยจากการท้อใจ มันเหนื่อยมันท้อใจจากการหนีการถูกตามฆ่าของนางเยเซเบล แต่ทูตสวรรค์ก็ยังมาให้เขาตื่นเพื่อ กินจะได้มีกำลังไปภูเขาของพระเจ้า พี่น้องนี่ทำให้เราเห็นสาเหตุอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ท้อใจได้เหมือนเอลียาคือ ความเหน็ดเหนื่อยฝ่ายร่างกาย มันจะนำเราเครียด วิตกกังวลหดหู่ใจและท้อใจนี่แหละ พี่น้องนี่เป็นความจริงนะ พี่น้องอย่าถือว่าไม่เกี่ยว อย่าถือว่าสภาพร่างกายเหน็ดเหนื่อยจะนำเราท้อใจไม่ได้ พี่น้องที่เราคิดว่าโอ๊ยไม่เป็นเป็นไปไม่ได้หรอกสภาพร่างกายเราเหนื่อยมันจะเกี่ยวอะไรกับเราท้อใจพี่น้องที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้เพราะอะไร เพราะตอนนี้เรายัง สบายดีไง ตอนนี้เรายังไม่ไม่เหนื่อย ตอนนี้เรายังหายใจสบาย เพราะร่างกายของเราพักผ่อนมาแล้วเต็มที่ เรายังแข็งแรงอยู่ยังไม่มีอะไรเกี่ยวกับร่างกายเราจะถือว่าไม่เกี่ยวหรอกที่เราจะท้อใจเพราะร่างกายเหนื่อย พี่น้องแต่เมื่อไรก็ตามที่เราอยู่ในสภาวะร่างกายเหน็ดเหนื่อยอ่อนแรงอ่อนล้าฝ่ายร่างกายหรือมีสุขภาพย่ำแย่ ร่างกายไม่ดีอ่อนกำลังพี่น้องเราจะรู้ทันทีว่ามันนำเราท้อใจได้ทุกเมื่อ ซึ่งคนเจ็บป่วยจะเป็นพยานได้ ตอนนี้ เขาจะถือว่าใช่มันเป็นความจริง พี่น้องลองคิดดีๆเวลาเราเหนื่อยจากอะไรก็ตาม หลายครั้งเรารู้สึกท้อใจนะ เวลาเราไปทำงาน และเราเหนื่อยจากงานทำ มันอ่อนล้าไปหมดทั้งร่างกาย บางครั้งเรากลับบ้านมา เราคิดมาก บางครั้งเราเครียด เพราะเรารู้สึกเหนื่อยไปหมด เราจะถือว่าทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้ทำไมทำงานหมดแรงขนาดนี้และยังถูกด่าด้วยยังถูกต่อว่าด้วย ยังมีคนเห็นเราทำงานไม่ดีที่ทำงานเราเหนื่อยกายพี่น้องและหลายครั้ง มันนำเราเหนื่อยใจ และเราจะท้อใจ ตลอด พี่น้องหรือไม่อย่างนั้นลองคิดถึงตอนที่เราเจ็บป่วยอะไรสักอย่าง แค่เป็นไข้ ไม่ต้องไข้อะไรร้ายแรงไข้เฉยๆนี่แหละ ไข้ปกติ พี่น้องบางครั้งเราก็ท้อใจ บางครั้งเราก็เครียด เราถือว่าทำไมไม่หายสักที มันเสียเวลาทำไมเราต้องเป็นแบบนี้พี่น้องเราเริ่มคิดมากเห็นไหมนี่คือความท้อใจ และหลายครั้งเราถือว่าทำไมไม่ตายสักทีเนาะทรมานขนาดนี้ ตายดีกว่าเหมือนโยบเนาะเขาเหน็ดเหนื่อยกายคือเขาเป็นสุขภาพทั้งหมดเขาถือว่าตายดีกว่า พี่น้องบางครั้งผมท้อใจเหมือนกัน ตอนเป็นโควิด เพราะถือว่าทำไมต้องเป็น มีงานที่ต้องทำมีครอบครัวต้องดูแลและทุกอย่างไม่เป็นตามแผนการที่วางไว้เทศนาก็ไม่ได้ทำอะไรก็ยากกลัวคนอื่นติดอีกกลัวครอบครัวจะเป็นด้วยพี่น้องรู้สึกท้อใจตลอด คิดมากตลอด แตกต่างจากตอนที่ไม่ป่วยนะ ตอนที่สภาพร่างกายปกติ ผมไม่ได้เหน็ดเหนื่อยจากโรคภัยไม่ได้มีความคิดท้อใจแบบนั้นเลย ทั้งที่มีงานทำเหมือนเดิมไหมมีงานทำเหมือนเดิม ต้องดูแลครอบครัวไหมต้องดูแลเหมือนเดิมสิ ต้องเทศนาไหมโอเทศนาแน่นอน ต้องทำทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ทำไมไม่คิดท้อใจเลย ไม่ได้คิดมากอย่างนั้นด้วยเพราะ สภาพร่างกายปกติ พี่น้อง จริงๆตอนที่ไม่ป่วยลูกผมป่วย ช่วงเวลานั้นก็เหนื่อยนะ เพราะไม่ได้นอนเต็มที่ ต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องบางครั้งท้อใจ ไม่ได้ท้อจากคำพูดคนอื่นด้วยไม่ได้ท้อจากการคิดถึงอนาคตด้วย แต่เข้าใจเพราะว่าสภาพร่างกายเหนื่อย บางครั้งมันไม่ได้นำเราคิดอะไรหรอก แต่เรารู้สึกอ่อนล้าอ่อนกำลัง และหลายครั้งมันนำใจของเราอ่อนล้าไปกับร่างกายด้วย พี่น้อง ตอนนี้เรามีคนสุขภาพไม่ดีในคริสตจักรเยอะ เวลาที่เราป่วยเรามีอาการกำเริบร่างกายของเราไม่ปกติ ร่างกายของเราอยู่ในสภาพที่อ่อนเพลียอ่อนล้า พี่น้องหลายครั้งเราคิดไม่ดีตลอด เราเริ่มไม่มีกำลังใจ เราเริ่มคิดถึงทางที่ไม่ดีตลอด เราเริ่มท้อใจ แม้หลายครั้งเพื่อนของเราพี่น้องจะหนุนใจว่าไม่เป็นไรเราต้องสู้นะคุณสู้ได้คุณจะหายแน่เราจะผ่านไปด้วยกัน พี่น้องหลายครั้งคนหนุนใจอาจจะพูดง่าย เพราะสภาพร่างกายของเขาปกติ เขามีกำลังอยู่ และเราชอบคิดว่าทำไมพี่น้อง เศร้าตลอดเราหนุนใจไปแล้ว ทำไมคนที่เจ็บป่วยเขาไม่สู้เลยทำไมเขาท้อเราหนุนใจไปแล้ว เขาไม่เชื่อพระเจ้าหรือเปล่า เขาไม่ตามพระวจนะของพระเจ้าหรือเปล่าดื้อนะกบฏหรือเปล่าเนี่ย น้องจริงๆผมจะบอกความจริงเขาไม่ได้ไม่เชื่อพระเจ้าหรอก แต่หลายครั้งมันทำยาก มันจะสู้ยากกว่ายากกว่าคนที่กำลังหนุนใจเรา เพราะคนที่หนุนใจสภาพร่างกายปกติ แต่คนเหล่านั้นเจ็บป่วย ไม่ปกติ เหนื่อย อ่อนเพลีย มันจึงนำทำให้เราลุกขึ้นสู้ยากกว่าคนอื่น พี่น้อง รู้ไหมหลายครั้ง ผมรู้ว่าต้องทำยังไงเมื่อท้อใจนะ คิดว่าผมรู้ไหมผมต้องรู้สิผมสอนท้อใจอยู่ ผมอาจจะเข้าใจพระคัมภีร์มากกว่าคนอื่นเพราะเป็นงานทำ และรู้ด้วยว่าใช้ข้อพระคัมภีร์ไหน ทำวิธีไหน อะไรหนุนใจและใช้สิ่งเหล่านั้นหนุนใจตัวเองได้ทุกครั้งแน่ แต่บางครั้งรู้ไหมทำได้ได้ไหมไม่ได้ทำยาก เพราะสภาพร่างกายเหนื่อยล้า มันเหนื่อย มันไม่สามารถทำได้อย่างที่ตั้งใจ แค่อยากอยู่เฉยๆ เพราะร่างกายไม่พร้อม พี่น้องไม่ต้องคิดเยอะผมยกตัวอย่างง่ายๆแค่ตอนเราจะไปวิ่งออกกำลังกายนี่แหละ คิดอย่างนี้ดีกว่า ก่อนเราจะวิ่งเราพูดกับเพื่อนว่าอะไร วันนี้ฉันจะวิ่งห้ากิโลแน่ สบายห้ากิโลมันไม่ได้ไกลเลยเนี่ยจากนี่ไปถึงเนี่ยเนี่ย เลยเซเว่นไปนิดหน่อยก็ได้ ห้ากิโลสบายสบายแต่ห้ากิโลไกลกว่านี้เนาะ แต่มันสบายนะแค่ห้ากิโล เราวิ่งได้ไม่มีปัญหา แต่พอเราวิ่งพี่น้องเราวิ่งวิ่งวิ่งถึงสี่กิโล เราเหนื่อยละ หายใจไม่ทันละ จะตายหรือเปล่าเนี่ย เราจะทำอะไร เราจะหยุด จะกินน้ำก็ได้จะทำอะไรก็ได้แล้วเราบอกเพื่อนเราว่าพอแล้วไปเลย ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว และเพื่อนบอกว่าอะไรครับกิโลเดียวอีกกิโลเดียวก็ห้าแล้วแข็งใจไปสักนิดนึงเราบอกว่าอะไรไม่ไหวยอมแพ้พอพักก่อนไม่อยากไปต่อเห็นไหมเราทำอะไรท้อใจ เพราะอะไรเพราะเขากังวลในอนาคตไหม เขา อะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า จะมีพายุไหมไม่เขาไม่คิดหรอกคนวิ่งเสียงรอบข้างไหม ไม่บางครั้งก็ใส่หูฟัง เพราะไม่เหมือนตอนเย็นที่คุณป้ามาเดินแถวนี้อันนั้นอาจจะเครียดจากเสียงรอบข้างเพราะเห็นเขา นินทากันเฉยๆเนาะ โกหกสามีมามาวิ่งจริงๆมานินทากันเป็นประจำแต่หลายครั้งเราจะไม่ได้ฟังเสียงรอบข้างทำให้เราท้อใจหรอก แต่เพราะเหนื่อย สภาพร่างกายเหนื่อยไปต่อไม่ได้ แต่ก่อนวิ่งพูดอะไรจริงๆห้ากิโลน้อยไปเนาะสิบกิโลเราก็วิ่งได้ เราวิ่งได้หลายกิโล ทำไมเราพูดแบบนั้นอ่ะ เพราะตอนนั้นมันไม่เหนื่อยไง มันยังแข็งแรงอยู่ ตอนนั้นยังมีกำลังแต่พอสภาพร่างกายเหน็ดเหนื่อย อีกกิโลเดียวไม่ไปเลย มีมอไซค์ไหมพี่น้องเราจะกลับอย่างเดียว เดินกลับเรายังไม่ได้เลยนะขอพักก่อน เดินก็ได้ไม่เดินนะเดินก็ไม่เดินนะ เห็นไหมเราท้อใจเราถือว่าพอไม่ไหวแล้วเพราะอะไร สภาพร่างกายเหน็ดเหนื่อย ดังนั้นเราจึงเห็นว่าสภาพร่างกายเหน็ดเหนื่อยมันทำให้เรา ท้อใจได้มันนำสภาพจิตใจเหนื่อยได้เหมือนกันพี่น้องนั่นแหละ ท้อใจ ด้วยเหตุนี้พี่น้องเราจะเห็นว่าสภาพร่างกายเหน็ดเหนื่อยและเหนื่อยล้าอ่อนแอมันเลยทำให้เอลียาอยากสู้ไหมไม่อยากสู้ต่อ จริงๆไม่ใช่เอลียาไม่อยากสู้ต่อพี่น้องเขาไม่อยากหนีเลยด้วยซ้ำเขากำลังหนีเขาไม่ได้สู้ หนีเขายังไม่หนีเลย แล้วแต่ถึงขั้นนอนเฉยๆยอมรับความตายพี่น้องเพราะเขาท้อใจจากสภาพร่างกายที่เหน็ดเหนื่อย พี่น้องหลายครั้งเราเป็นเช่นกัน เวลาเราท้อใจจากสภาพร่างกายเหนื่อยล้าอ่อนแรงเจ็บป่วย จริงๆเราท้อจนไม่อยากสู้ต่อด้วย เราไม่อยากทำอะไรต่อเราอยากนอนเฉยๆเท่านั้น และหลายครั้งจริงๆเราแค่อยากตายด้วยบางคนเป็นแบบนั้น อยากยอมแพ้ ยอมรับสภาพ ยอมรับสิ่งที่เจอ บางครั้งเราเรียกคนเหล่านี้ว่าอะไรครับเขาปลงแล้ว พี่น้องเราเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เวลาสภาพร่างกายเหนื่อยอ่อนเราไม่อยากสู้ต่อไป เราไม่อยากหนีเราปลงแล้วเราอยู่เฉยๆตายก็ได้ พี่น้องแต่เราเห็นพระเจ้าทำอะไรกับเอลียา พระเจ้าด่าเขาไหม พระเจ้าบังคับเขาว่าลุกเดินสิ พระเจ้าต่อว่าไหมโอ้แค่นี้ยอมแพ้อีกกิโลเดียว ทำไมไม่สู้ ทำไมไม่ฟังคำของพระเจ้าลุกขึ้นสิ วันนี้ไปนอนทำไมลุกขึ้นสิพี่น้องพระเจ้าพูดตรงไหนไหม พระเจ้าพูดกับเขาแบบนี้ไหม พี่น้องเราไม่เห็นพระเจ้าพูด แต่เราเห็นว่าเมื่อเขานอนหลับใต้ต้นซากพระเจ้าให้อะไรให้ทูตสวรรค์มาหา ทูตสวรรค์มาหนุนใจเขาไหมบอกว่าลุกสิโอ้แค่นี้เองทำไม่ได้เห็นพระคัมภีร์บอกไหมเราต้องสู้อย่ากระวนกระวายไม่ <laughs> ไม่ได้พูดแบบนั้น แต่บอกให้เขากินข้าว ดื่มน้ำ และทูตสวรรค์หามาให้ด้วย ดื่มสิ เอลียาก็รับประทานและนอนลงต่อ แต่พระเจ้าไม่ได้ต่อว่า ให้ทูตสวรรค์มาอีก กินสิ ดื่มอีก พี่น้องพระเจ้าทำอย่างนั้นเนื่องจากพระเจ้าทราบว่ามีอะไรรออยู่ข้างหน้าพระเจ้าแค่เลี้ยงดูเขา พระเจ้าให้เขามีอาหารกินอิ่มเพื่อสุขภาพของเขาจะได้ฟื้นฟูขึ้น เขาจะได้มีกำลังไปต่อ พี่น้องบางครั้ง ไม่ต้องทำอะไร เพราะพระเจ้ารู้ว่าสิ่งที่จะทำให้ เขาดีขึ้นจากการท้อใจในสภาพที่ร่างกายเหนื่อยล้าก็คือให้เอลียาแค่นอนเฉยๆก็พอ ให้ลุกมากินเพื่อมีกำลังก็พอ พี่น้องรู้ไหมเพราะบางครั้งการนอนพักผ่อน มันช่วยให้สภาพร่างกายของเราดีขึ้นและจิตใจจะดีขึ้นเหมือนกัน พี่น้องเห็นไหมหลายครั้งเราพยายามหนุนใจเพื่อนเรา เราชอบตักเตือนคนที่ท้อใจว่าสู้สิ แค่นี้ทำไมไม่สู้แค่นี้ท้อใจแล้วเหรอ พี่น้องหลายครั้งการที่เราทำแบบนั้นมันไม่นำเขาหายจากท้อใจเท่าไหร่ เพราะสภาพร่างกายเขาพร้อมหรือยังเขาไม่พร้อมเขาอยากสู้แต่เขาไม่พร้อม จริงๆมันทำยากไม่ใช่ทำไม่ได้ พี่น้องสิ่งที่สมควรทำทำเหมือนพระเจ้าในเรื่องนี้นี่แหละ ให้เขานอนเฉยๆให้เขาหยุดพักก่อน พี่น้องแต่เราไม่ได้ทิ้งการหนุนใจเราหนุนใจได้เหมือนทูตสวรรค์นี่แหละ ไม่ต้องทำอะไรอยู่ข้างๆก็พอ เหมือนโยบ ในตอนแรกที่เพื่อนเขามาหนุนใจ แค่นั่งอยู่ด้วยเฉยๆเจ็ดวัน พี่น้องนั่นดีกว่า บางครั้งการหนุนใจคือการแค่อยู่กับเขาเฉยๆ เขาแค่ต้องการคนอยู่ด้วย ไม่ต้องการพูด มันจะดีขึ้น พี่น้องสิ่งที่เราสมควรทำทำแบบนี้ เวลา เราท้อใจเช่นกันเวลาสภาพร่างกายเราเหนื่อยนะเหนื่อยล้า จริงๆพระเจ้าแค่ให้เราหยุดพัก ให้เราพักผ่อนกินอิ่มรักษาตัวหยุดพักก่อน มันจะดีขึ้นแล้วค่อยสู้ต่อไปก็ได้ พี่น้องบางครั้งลองคิดดูเวลาเราเหนื่อยล้าแล้วเรานอนหลับ จริงๆเราตื่นขึ้นมาเรารู้สึกดีนะและเช้าขึ้นมาเราสามารถสู้ต่อไปได้เหมือนเดิม เวลาเราเลิกงานตอนเย็นเราพูดยังไง เหนื่อยไม่ไหวทำงานเหนื่อยเกินไปโดนด่าอีกเจ้านายใช้อย่างนั้นอย่างนี้เหนื่อยมาก อยากลาออกจากงานเหลือเกิน เพราะมันเหนื่อยเหลือเกินเรารู้สึกท้อใจพี่น้องแต่ก่อนตัดสินใจทำอะไรลงไปแบบนั้นจะสู้หรือไม่สู้ใจเย็นๆไปหลับก่อน และพรุ่งนี้เช้า เพื่อนถามไปไหนไปทำงานสิ ไม่เหนื่อยแล้วเลย พูดเรื่องอะไรเนาะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย พี่น้องเราจะไปทำงานด้วยหน้าชื่นตาบานแวะซื้อโจ๊กกิน ขนมเซเว่นดื่มกาแฟไปทำงานต่อเหมือนเดิมและตอนเย็นก็เหนื่อย เห็นไหมพี่น้องเช้ามาสิ่งเหล่านั้นหายไปความเหนื่อยล้าความคิดมากความท้อใจมันหายไปเพราะสภาพร่างกายดีขึ้น เราทำงานต่อได้ นี่แค่เรื่อง ทำงานเฉยๆวิ่งเหมือนกันพรุ่งนี้วิ่งอีกไหมวิ่งอีก ไม่ต้องไปเชื่อนักวิ่งที่บอกว่าเหนื่อยไม่พอแล้วพรุ่งนี้ก็วิ่งอีกขึ้นดอยด้วย พี่น้องการดำรงชีวิตคริสเตียนเช่นกัน เวลาสภาพร่างกายเหนื่อยจริงๆเราจะสู้ในทางพระเจ้ายากนะ เวลาเราเจ็บป่วยเราไม่สบายร่างกายของเราไม่เป็นปกติเราสู้ในพระเจ้าก็ยากนะ พี่น้องแม้เราจะรู้ว่าควรทำยังไงแม้เพื่อนหนุนใจให้เราสู้จริงๆเราสู้ง่ายไหมมันยากอยู่แล้ว เราแค่คิดตลอดว่าทำไมต้องเจ็บป่วยทำไมต้องเหนื่อยด้วยทำไมร่างกายต้องเป็นแบบนี้ฉันไม่อยากตามทางพระเจ้าต่อไป ไม่ว่าใครหนุนใจแค่ไหนจริงๆเราแค่ท้อใจตลอดเราไม่อยากตามพระเจ้าต่อไป เราไม่อยากซื่อสัตย์ต่อไป เพราะ ร่างกายของเราอ่อนแอ เราแค่อยากอยู่เฉยๆ แค่ถือว่าตายไปก็ดี ไม่อยากสู้ ไม่อยากหนีไม่อยากทำอะไรสักอย่าง พี่น้องขอใจเย็นๆเวลาสภาพของเราเหนื่อยขนาดนั้นเราเจ็บป่วยเราท้อใจเพราะสิ่งนี้พระเจ้าอยากให้เราทำอะไร พระเจ้าอยากให้เราแค่หยุด ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องคิด ไม่ได้หมายความไม่ทำอะไรเลยนะแต่ให้อยู่ในพระเจ้า พระเจ้าอยากให้ช่วงเวลาที่เราเหนื่อยอ่อนนั้นแค่อ่านพระคัมภีร์เฉยๆก็ได้ ไม่ต้องใช้พระคัมภีร์เพื่อสู้ ไม่ได้หมายว่าอ๋ออยากโกนกระบายโอเคผมจะทำเลยไม่อ่านไปก่อนอ่านเฉยๆ พักผ่อนกับพระเจ้าคุยกับพระเจ้าเฉยๆอ๋อพระเจ้าบอกแบบนี้คุยกันเฉยๆไม่ต้องทำอะไร อ่านพระวจนะของพระเจ้า อธิษฐานอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าอยากให้เรานอนหลับพักผ่อนและตื่นมาให้เรากินจากพระวจนะของพระเจ้าหลับต่อตื่นมากินพระวจนะของพระเจ้านอนต่อ พระเจ้าก็อยากให้เรามีกำลังขึ้นก่อน ไม่ต้องสู้อะไรกับชีวิตก็ได้ มีกำลังด้วยอาหารฝ่ายวิญญาณก่อน อยู่ในพระเจ้าก่อน พักผ่อน ให้สภาพร่างกายของเราเติบโตและจิตใจของเราจะฟื้นฟูเต็มที่ พระเจ้าอยากให้เราพักขึ้นในพระเจ้าก่อน หลังจากนั้นค่อยสู้ก็ได้ ดำเนินชีวิตบนโลกสู้ต่อไปในทางของพระเจ้าก็ได้ พี่น้องใจเย็นๆชีวิตคริสเตียนบางครั้งเราต้องสู้ไปข้างหน้า บางครั้งเราอาจจะต้องหยุดก่อน ไม่ต้องรีบร้อน พักผ่อนรอคอยพระเจ้า เพราะสภาพของร่างกายของเรายังไม่พร้อม บางครั้งพระเจ้าอาจจะให้เดินต่อไปบางครั้งพระเจ้าอาจจะให้พักก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นอย่ารีบเกินพระเจ้า พี่น้องเคยเห็นอิสราเอลเดินไหมมีเสาเมฆและเสาเพลิง นั่นไปตลอดไหม ไม่ทำไมต้องหยุดไม่บางครั้งพระเจ้าบอกว่าอย่าเพิ่งไปใจเย็นหยุดก่อน โอเคโอเคไปไปไป พี่น้องเราแค่ฟัง ชีวิตของเราเป็นแบบนั้นบางครั้งพระเจ้าอยากให้เราแค่พักก่อนพักก่อน ไม่ต้องทำอะไรอธิษฐานก่อน อ่านพระคัมภีร์ก่อน พี่น้องเพราะร่างกายของเรายังไม่พร้อม ความเหนื่อยล้าความเจ็บป่วยทำให้ใจเราท้อตลอดไม่อยากตามพระเจ้า ดังนั้นพักผ่อนนอนหลับดื่มกินจากพระวจนะของพระเจ้าอธิษฐาน พักผ่อนในพระหัตถ์ของพระองค์ตลอด ให้มันฟื้นฟูขึ้น และเมื่อสภาพร่างกายของเราดีขึ้นพี่น้องเราจะมีกำลังแน่ ผมได้ยินหลายครั้ง คนที่หายป่วยหายเจ็บ เขาสู้ได้ดีเขารับใช้พระเจ้าดีเขาซื่อสัตย์ดีเขาบอกว่าช่วงเวลานั้นที่เขาเจ็บป่วย เขาอยู่กับพระเจ้า เขาพักผ่อนกับพระเจ้าเขาได้อ่านพระคัมภีร์เยอะเขาได้คุยกับพระเจ้าเยอะเขาได้พึ่งพาพระเจ้าเยอะช่วงเวลานั้น พี่น้องและเขามีกำลังสู้ต่อไปตลอด สุดท้ายนี้พี่น้องนี่คือสาเหตุแห่งการท้อใจที่สาม เมื่อสภาพร่างกายเหน็ดเหนื่อย จากความอ่อนล้าฝ่ายร่างกายเจ็บป่วยฝ่ายร่างกายและสิ่งเหล่านั้นมันเริ่มทำให้ใจของเราไม่อยากสู้เช่นกัน ฉะนั้นพักผ่อน กินดื่ม ให้ร่างกายแข็งแรง ในพระวจนะของพระเจ้า อยู่กับพระเจ้าคุยกับพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าตลอด จะได้มีกำลังในจิตใจที่จะสู้ต่อไปด้วย พี่น้องผมจะปิดด้วยคำอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ครับขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ ขอบคุณที่ทำให้เราเห็นว่านี่คืออาหารที่ทำให้เรา มีสุขภาพดีแข็งแรงฝ่ายจิตวิญญาณ ขอบคุณที่ พระองค์ให้เราสามารถพึ่งพาพระองค์ด้วยการอธิษฐานเหมือนกับการที่เรานอนอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์และหลับ พักผ่อนอย่างสงบ ขอพระองค์ช่วยให้เรา คิดถึงสิ่งนี้ตลอดเวลาเราเหนื่อยล้าขอให้เราอยู่กับพระองค์ พักกับพระองค์ เช้าวันนี้อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์ เอเมน